สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้นะคะ สมกับสิพาไปเฮ็ดยำขนมจีนนะคะ เป็นยำขนมจีนสูตรเด็ดนะคะรสเด็ดทำง่ายๆ เมนูง่ายๆนะคะสำหรับอีสานบ้านเฮานะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยนะคะพี่น้อง ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการเตรียมเครื่องปรุงนะคะ พี่น้องคะ อ่าเตรียมเครื่องยำนะคะ ทุกคนก็จะเป็นการหั่นพริกนะคะ ทุกคนค่ะหั่นพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการแกะปลาทูนะคะปลาทูเราจะเลือกแบบตัวบิ๊กๆเลยนะคะ ใส่ใหญ่ๆจักหน่อยนะคะ มันจะมันแสบนะคะเข่งละหกสิบบาทซื้อมาเข่งหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มีหมูย่อนะคะ หั่นหมูย่อให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมีถั่วพวกถั่วฝักยาวอย่างนั้นด้วยค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวไปดูเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะนี่เลย มีหมูยอปลาทูนะคะ ถั่วฝักยาวขนมจีนแล้วก็หั่นพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นการเตรียมน้ำยำนะคะ ทุกคนใส่พริกลงไป น้ำปลาลงไป นะคะ น้ำปลาร้าลงไป เออ เพิ่มความนัวเข้าไปนะจ๊ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ ตัดจักหน่อยนะคะ เออไผ่มักหวานก็ใส่ได้หลายด้วยค่ะพี่น้อง เออผงชูรสนะคะผงนัวนะจ๊ะน้ำกระเทียมดองนะคะ เพิ่มน้ำให้มันแบบ เยอะจักหน่อยแล้วก็บีบน้ำมะนาว นะคะ ให้มีรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ จัดลงไปเลยค่ะบรรเลงเลยต่อไปนี้ค่ะเตรียมพร้อมขย้ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาเครื่องที่เตรียมไว้ เทลงไปพี่น้องคะเออเทลงไปเลยจ้า ต่อไปนะคะ เราก็จะเทน้ำยำที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะ ทุกคนนี่เลยจ้าพี่น้องค่ะทำง่ายมากนะคะ ทุกคนลองไปเฮ็ดเบิ่งได้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายแซ่บพร้อมนะคะ เมนูนี้กินกัน หลายๆคนนี่โอ้ยม่วนขนาดนะคะ เราก็ขยำค่ะ พี่น้องคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อบัดนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไป ต่อไปนะคะ มีผู้ชายยางมาขออุ้ยเห็นเป็นแต่แซ่บขอจะจะถ้วยหนึ่ง ด้วยความที่แบบอันนี้เขากับบอดี้รอนะคะ พี่น้องคะผู้ชายต้องมาก่อนผู้ชายต้องอิ่มก่อนนะคะ ไม่รีรอนะคะ ขยำขยำเข้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ หยุมใส่ถ้วยให้ผู้ชายค่ะพี่น้องคะเออผู้ชายต้องมาก่อนนะทุกคนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนจะอิ่มไม่อิ่มก็ช่างนะคะ แต่ผู้ชายของเราต้องได้กินก่อนนะ ไปที่รักเอาไปเลยหนึ่งถ้วยนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่คือทีมงานของเรานะคะ ช่วงนี้แบบคือว่างนะคะ เราก็มานั่งกินข้าวกันนะคะ ช่วงพักเที่ยงนะคะ พี่น้องเบิ่งรถทีมงานแต่ละคน เออว่างๆแบบ แบบ กินกันสังสรรค์กันแบบราคาประหยัดมากนะคะยำขนมจีนแต่อร่อย อ่า ระดับภัตตาคารบุรเฟิร์นแล้ว เออแซ่บนะคะเบิ่งรสสีหน้าแต่ละคนพูนะคนแม่มาก ก็จัดคำใหญ่คำโตนี่สุมาลีกินปังเมียงนี่พี่น้องคุณนะ เอ้ยแต่ละคนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะอันนี้สาวใต้นะคะ ทุกคนยังโสดอยู่ ถ้ามาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หนูในเด้อบ๊ายบาย